สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับซ้อเก๋แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะซ้อเก๋ก็สิพาไปเฮ็ดน้ำหวานนะคะคลายร้อนนะคะเอาอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ต้องเข้ากันกับน้ำหวานเลยนะคะเนาะมื้อนี้ซ้อเก๋ก็สิพาไปเฮ็ดเมนูนะคะต้มน้ำลำไยนะคะอ่ะก็เคยเฮ็ดไปแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าจะเฮ็ดเป็นสูตรที่หลายเนาะมื้อนี้จะเฮ็ดสูตรน้อยลงสำหรับคนไหนที่จะทำกินหรือว่าอยากทดลองขายนะคะ การทดลองขายก็ลองเฮ็ดเบิ่งจักอ่าสิบแก้วก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีออเดอร์เข้ามานะคะ ดึงดูดลูกค้าหรือว่าเมนูนำเสนอก่อนนะคะเนาะเฮ็ดห้าแก้วสิบแก้วก่อนนะคะถ้ามีลูกค้ามาสั่งเพิ่มเราค่อยเฮ็ดเพิ่มนะคะ เพราะว่าน้ำลำไยเราก็บ่สามารถสิเก็บไว้ได้โดนได้นะคะเฮ็ดมื้อต่อมื้อนะคะ ถ้าเราเฮ็ดหลายปึ๊บถ้าเกิดเราขายบ่เบิดก็จะถิ้มนะคะ เสียของอีกนะคะจ้ามื้อนี้ก็เลยจะเฮ็ดสูตรน้อยๆนะคะ เพื่อแบบอ่าบางคนที่แบบอยากจะลองเฮ็ดขายแต่บ่รู้ว่าจะเฮ็ดปริมาณใดนะคะ หรือว่าเพราะว่าเรายังบ่ทันได้มีลูกค้าเนาะจ้ากลับไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะซ้อเก๋สิพาเฮ็ดประมาณสิบแก้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะจ้ากลับไปเบิ่งวิธีทำเลยนะคะเด้อ
จ้ากลับมาเบิ่งส่วนผสมของเราเลยนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีลำไยอบแห้งนะคะลำไยของเรานะคะ จะประมาณนี้นะคะซ้อเก๋ซื้อมาแต่รอบก่อนนะคะ ยังเหลือหลายเลยนะคะจ้าก็ซื้อมานะคะ ประมาณโลนึงนะคะก็ประมาณสามร้อยห้าสิบนะคะ เออก็ใส่หรือว่าขายได้โดนแล้วนะคะ ได้หลายหม้อแล้วนะคะจ้าผู้ใดอยากไปลองเฮ็ดก็ลองทำตามซ้อเก๋ได้เลยนะคะสำหรับอ่าโลนึงก็คือได้หลายได้หลายพันเลยล่ะบอกเลยนะคะจ้าลำไยที่ซ้อเก๋ใส่มื้อนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งร้อยกรัมนะคะหนึ่งร้อยกรัมก็เอาไปล้างผ่านน้ำนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีใบเตยนะคะสามใบหรือว่าหนึ่งมัดนะคะจ้าก็ตามไปด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะสิบช้อนโต๊ะจ้า น้ำตาลทรายขาวหกช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือหนึ่งช้อนชานะคะ หรือหนึ่งหยิบมือนี่แหละนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าซ้อเก๋จะใส่อยู่ สองพัน มิลลิลิตร นะคะ หรือว่าผู้ใดจะใส่สอง สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร ก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลยได้เลยจ้า ความหวานเราก็ปรับตามความชอบได้เลยนะคะ ลองชิมเบิ่งสูตรซ้อเก๋แล้วถ้าเออมันยังบ่หวานปานใดสามารถเติมน้ำตาลลงได้อีกได้นะคะซ้อเก๋ก็สิต้มให้ได้ประมาณเหยือกนึงนะคะ พอดีนะคะจ้าส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีประมาณนี้จ้าเราก็ไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า เราก็เอาน้ำนะคะ มาตั้งไฟนะคะ ใส่ใบเตยนะคะ ลงไปนะคะ ต้มให้น้ำฟดหรือเดือดเลยจ้า จ้าพอน้ำเดือดประมาณนี้นะคะเราก็จะใส่ลำไยอบแห้งของเรานะคะ ลงไปต้มเลยจ้า จ้าก็ต้มไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต้มไปสักประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะคะ จ้าพอต้มประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซ้อเก๋ก็สิต้มต่อไปอีกสักห้านาทีนะคะ ให้ลำไยสุกกว่านี้ก่อนนะคะ ก็คือเขาจะพองตัวสวยกว่านี้จ้า จ้าพอต้มครบนะคะสิบห้าหรือสิบหกนาทีนะคะ ก็จะได้เนื้อลำไยประมาณนี้จ้าเราก็จะใส่เกลือลงไปเลย น้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ หรือว่าคนให้น้ำตาลละลายนะคะ จ้าน้ำลำไยของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้ามีฟองเราก็สามารถตักฟองออกได้เลยนะคะ ปิดเตานะคะ ไปตั้งให้เย็นแล้วก็ไปรอเสิร์ฟกันเลยจ้า จ้าการต้มนะคะเราสามารถใส่ไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วก็ต้มให้เนื้อลำไยได้ประมาณนี้เลยจ้า จ้าพอเราต้มนะคะ สุกประมาณนี้นะคะ เนื้อลำไยของเราก็จะพองประมาณนี้นะคะ สวยๆ น้ำก็จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ เราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะเราพักให้เย็นแล้วเราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันเลยจ้า แก้วที่ซ้อเก๋ใส่ก็จะประมาณนี้นะคะ สิบหกออนซ์จ้า ก็ใส่น้ำแข็งนะคะ ก็ตักราดเลยนะคะ ผู้ใดจะไปทำขายก็ไปทำขายได้นะคะ ซ้อเก๋จะขายอยู่ที่แก้วละยี่สิบบาทนะคะ ใส่เนื้อประมาณนี้เลยจ้า อากาศร้อนๆจั่งซี้นะคะ ต้องจัดเลยจ้า ลองเอาไปทำกินทำขายกันได้นะคะ หนึ่งกิโลนะคะ เราสามารถทำกำไรได้หลายเลยนะคะ ซ้อเก๋อยากแนะนำนะคะ ผู้ใดที่ว่างงานหรือว่าอยากสร้างอาชีพนะคะ ก็ลองเอาอาชีพนี้ไปลองเฮ็ดได้จ้า จ้าก็มาถึงขั้นตอนการชิมจ้า ชิมนะคะ อืม ชื่นใจ หวานนะคะ หวานบักคักเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่า เราใส่น้ำแข็งเข้าไปนะคะ ก็จะหวานพอดีเลยนะคะ เนื้อก็แซ่บนะคะ หวานละมุนนะคะ เย็นๆแบบนี้หน้าร้อนจ้า จ้าก็ลองเอาไปทำตามกันได้นะคะ สามารถทำกินทำขายกันได้เลยจ้า จ้าค่ะไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋แหน่เด้อจ้า แล้วพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า